แป๊บนึงนะ record ค่ะ
พร้อมนะ
มา
อ่ะเอ็มถือว่าเป็นการพลิกบทบาทของเราไหม
โอ้สำหรับเอ็มเอ็มคิดว่า peak นะเพราะว่าไม่เคยเล่นนะไม่ไม่เคยแบบว่าก็เคยแบบ เล็กๆน้อยๆแกล้งๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะเอวง เอ็ม วี ก็เป็น boy ไปอันนั้นก็จะอ้วกแล้วไงแต่อันนี้มันต้องแบบว่าโหอันนี้มันต้องระยะเวลาแบบยาวเลยแต่ก็ไม่ได้ boy ถึงขนาดนั้นเลย
เจมต้องมีการทำใจไหมทำใจก่อนที่จะเล่นอะไรอย่างเงี้ย
ทำใช้คำว่าทำการบ้านดีกว่าไม่ได้ทำใจเลยแต่แบบทำทำถ้ามันไม่ได้มีฉากที่จะต้องแบบว่าไปถึงแบบไปนัวกับผู้หญิงเลยขนาดนั้นไงก็ไม่ต้องทำใจแต่ว่าต้องทำการบ้านนิดนึงว่าเออมันมันต้องแบบโทนเสียงมากกว่าเนอะเวลาเราโมโหแล้วเราต่างจังหวัดมันก็จะเนอมันจะสูงไปหมดเลยเลยแล้วเราก็ต้องแบบว่าคุมคุมนิดนึงอะไรเงี้ยครับ
แต่ว่าตอนอ่านบทก็ต้องแบบอ่านมากกว่าเดิมหน่อยอะไรอย่างงี้
ต้องอ่านมากกว่าเดิมอยากต้องรู้ว่า เอ็มมาถามพี่น้องว่า ตอนนี้หนูหลุดได้ไหมหรือว่าหนูจะต้องเก็บอารมณ์ไหนหรือหนูจะต้องแบบว่า เฮ้ยนิ่งเลยไม่ขำนะเอ็มอะไรเงี้ยใช่ค่ะ
ยากไหมฮะบทผู้ชาย
ยากนะเอ็มว่า
ทำไมเราถึงตัดสินใจรับบท
ชอบ ชอบจริงๆชอบตั้งแต่รู้ว่าติดต่อมาถามว่าชื่อเรื่องอะไรถามผู้จัดการเขาบอกว่าสี่ทรชนคนอันตรายแล้วก็แบบ เอ็กต้าเหรอหรือ หรืออะไรหรือว่าเราไปเป็นแบบว่ารับเชิญสักคิวนึงหรืออะไรบอกแม่เมนเลยสี่ตัวอะไรเงี้ยแล้วก็บอกว่าเฮ้ยน่าจะสนุกถามด้วยซ้ำว่า ให้ตัดผมเลยเปล่าหรือว่าให้มันเปลี่ยน character หรือต้องลงผิวดำไหมหรือเป็นสมัยก่อนอะไรเงี้ยเขาบอกว่า ก็ยังไม่ได้ถึงขนาดนั้นอะไรเงี้ยแต่แบบเอออยากเล่นอยากเล่นอะไรที่มันแบบแปลกตาไป
ก็เรียกว่าเป็นการ challenge ตัวเอง
challenge เอ็มว่า challenge นะแต่คนดูอาจจะแบบเฮ้ยเหมือนเดิมอ่ะแล้วแต่อย่างนี้เลยแต่ว่าไม่เอารู้สึกแต่เรารู้สึกว่าเฮ้ยเราเราหนักกับตรงนี้เหมือนกันเลย
เราคาดหวังไหมกับผลงานชิ้นนี้
คาดหวังนะเพราะว่าเป็น เอ็มก็เล่นมาหลายอันใช่ป่ะแต่ว่าเนี่ยมันเป็นแบบเป็น character ที่เราไม่เคยเล่นด้วยแล้วก็ลดน้ำหนักด้วยอะไรด้วยมันก็เลยแบบทำหลายอย่าง
เจมได้มีโอกาสได้
คือพลิก character ใช่ไหม
มีโอกาสได้เห็นตัวเองในจอหรือว่ามอนิเตอร์อะไรอย่างเงี้ย
เห็นเหมือนกันไม่กล้าดู
ทำไม
มันมันดูแล้วมันเป็นแบบ อย่างเงี้ยมันแบบเออมันถามว่าเราอินกับตัวละครป้อมไหมอินแต่เวลาดูปุ๊บเอ็มอะเวลาถ่ายเอ็มจะไม่ชอบดูมอถ้าถ้าเขาไม่เรียกมาดูภาพรวมเพราะรู้สึกว่า เรามันติดแบบว่ามุมนี้ไม่สวยเลยหรืออะไรเราก็เลยบอกว่าให้เป็นหน้าที่ของการแสดงเลยเอ็มไม่ดูดีกว่าอะไรอย่างเงี้ย
แล้วล่าสุดรัศมีที่รัศมีแขเนาะเขาเพิ่งได้รับรางวัลคิดว่าปีหน้าจะเป็นเราไหม
อะไรจ้ะหมายถึงว่า
<laughs> คือบทเนี่ยดีอยู่แล้ว production ดีคนลงทุนดีโปรดิวเซอร์ทุกอย่างดีแต่ว่าเราไม่ได้กล้า คิดเออแค่อยากไปร่วมงานแบบมีเอ็มแต่งตัวเซ็กซี่จังเลยอะไรอย่างเงี้ยพอนะข่าวลงข่าวแค่นี้ มีข่าวแค่นี้พอแต่ว่าโหต้องไปไฟกับใครมั่งอ่ะเขาอยู่กันมาตั้งกี่ปีอะไรอย่างเงี้ยเราก็น้องใหม่เราก็ค่อยๆสนุกกับงานดีกว่า
แต่ก็คือก็ชอบกับการได้พลิกบทบาทของเราด้วย
ชอบ ใช่ชอบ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 อยากให้หนังไปหนังไปเดี๋ยวเราก็ตามมาอ่า
แปลว่าก็เริ่มชินกับบทผู้ชายแล้ว
ยัง ชินยังเอาดีชินกี่โมง <laughs> แบบคือจริงๆแล้วเราแบบด้วยตัวเราเองอะเอ็มว่าก็ไม่ได้เป็นแบบหวานขนาดนั้นแล้วก็เป็นสายๆลุยๆเหมือนกันแล้วก็รู้สึกว่าก็เหมือนตบให้มันเข้าที่เข้าทางหน่อยแค่นั้น
อย่างบทป้อมกับเราต่างกันยากต่างกันมากไหมคะใน character นิสัยอาจคล้ายหรือว่า
เอ็มว่านิสัยคล้ายคล้ายตัวเหมือนกันเลยบอกว่ารักเพื่อนรักพี่น้องเหมือนกันออกตัวได้หมดไม่ได้ติดอะไรแต่อาจจะ character แค่ใกล้เคียงไม่ได้เหมือนซะทีเดียวใช่
ต้องมีบูกับเขาด้วยไหม
มีด้วยนะล่าสุดมีเหมือนกันเจ็บอยู่วันนั้น <laughs> ก็แบบว่าเออก็ มันไม่เหมือนที่เราตีกันจริงๆอ่ะมันเป็นการที่ต้องแบบโอ้ต้องดูเชิงแล้วก็โหพี่ stunt เก่งมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ท่าบู๊ของเราเป็นแบบไหน
ของเราก็จีจ้า
จีจ้าเลย
คือเล่นเองเลยบูไม่ได้ไม่ได้เซตันเลย
จีจ้า จี จีจ้าเห็นปุ๊บจีจ้าบอกเออหนูออกแล้วนะแม่วงการอะไรเงี้ยให้เราเป็นเลย
มาเกินเราต้องฝึกความเป็นแมนๆเนี้ยจากใครบางคนในเพื่อนในกลุ่มของเรา
เราดูดูดูว่า character เขาเป็นยังไงแต่ว่าจริงๆ character เขาวางมาอยู่แล้วว่าเราไม่ต้องแบบ boy ขนาดแค่แอบเนอะในสมัยก่อนเขาจะเรียกว่าแอบใช่ไหมแอบขนาดนั้นแต่ก็ไม่ได้มีถึงขั้นแบบอะไรขนาดนั้น
ถ้าดูในภาพยนตร์คนดูจะรู้ไหมว่าเป็น
เอ็มว่าน่าจะรู้
ตรงๆเลย
เอ็มว่าด้วยแบบเขาเรียกว่าไงอ่ะ ด้วยหลายๆอย่างเนอะเอออะไรอย่างเงี้ยเอ็มว่าเขาดูรู้แต่ว่าเขาจะไม่ได้เห็นเราในสภาพที่เคยเห็นเอาอย่างนี้ดีกว่าอะไรอย่างเงี้ย
เขาจะสงสัยเอ๊ะผู้ชายหน้าหวานจังอะไรอย่างเงี้ย
อะไรแบบ
เรียนไป
<laughs> ค่ะ
อีกหนึ่งเรื่องค่ะคือเข้าเข้าวงการ
เออ
ออกมา
ลาบูบู
โอ้โห
ว่ามาเป็นยังไงบ้างจ๊ะ
ยากมากเลยเอ็มว่า ลงคลิป TikTok ครั้งแรกไปย้อนดูได้เลยว่าฉันจะเป็นคนแรกที่เข้ามาแล้วออกเลย ตั้งใจแบบเออกูเลิศแน่คนอื่นเขาเข้าหยุดซื้อไม่ได้ตอนนี้เต็มเต็มไปหมดเลยไม่รู้ถึงขนาดที่ว่าซื้อมาเขาเรียกว่าตัวอะไรด้วยนะ
เต็มบ้านละ แต่ว่าก็ซื้อ
ก็ซื้อไม่รู้ว่าราคาอันนี้ขึ้นหรือลงไม่รู้แต่สาที่ซื้อมาเนี่ยราคาขึ้นหมดเลย
อื
แล้วพอจะขายก็ทำใจไม่ได้อยากจะเป็นคนเก๋ต้องเก็บไว้ก่อนไปขายตอนที่เขาเลิกเล่นน่ะขาดทุน <coughs> ใช่ก็มีมาหมดเลยอ่ะอีลาบูบูเนี่ยเอ็มยกบล็อกมาตอนนั้น
ม มันตุ๊กตาไป
หกพันเก้าร้อย
อืม
แล้วเพื่อนก็บอกว่าอุ้ยโง่จังเลยเขาซื้อกัน ห้าพัน เองทำไมโง่อย่างนี้อะไรเงี้ย อีกวันหนึ่ง คุณนายเขาถือ ไป ไปไกลเลยเราก็แบบเย่เย่อะไรเงี้ย
อืมแล้วตอนนี้ตอนที่เราไปเจอ
ชอบ
art toy เราต้องมีห้าม ตัวเองไหมคะ
ไม่รู้ว่ารุ่นอะไรแต่รู้ว่าอันนี้น่ารักเฉยๆก็เต็มแล้วต้องห้ามตอนนี้ไม่ได้ห้ามที่บ้านเริ่มห้ามละ
คือมีครบทุกคอลเลกชันในตัวที่สะสมอะไรอย่างเงี้ย
ก็ค่ะ
ค่าเสียหายพอจะประเมินค่าเสียหายได้ไหมทั้งหมดทั้งมวล
ก็หก
กี่หลักเลยอ่ะ
ไม่แปลกก็หกหลัก
อ่า
เฉยๆ
ก็หกหลักเลยอ่ะ
ใกล้เจ็ดยังใกล้เจ็ดยัง
โอ้ยอย่าเพิ่งเจ็ดเลยถ้าดีที่เราไม่ได้ไปเล่นแบบ สี่ร้อยพันเปอร์เซ็นต์เลยขนาดนั้นก็เล่นตัวเล็กไปเลย ค่ะสมกรมาอีก
แล้วก็มีตัวหายากอะไรอย่างงี้
ก็น่าหากันก็ก็มีอยู่
เคยมีคนมาขอซื้อต่อไหมมีตัวหายากอะไรเงี้ย
มีค่ะมีมีคนมาซื้อต่อคือเราอ่ะเราชอบความน่ารักแล้วเราไม่รู้ว่าบางทีไปตรงกับคนที่เขาหากันอะไรอย่างเงี้ย
แล้วเราขายปะ
ขายอยู่ขายอยู่ช่วงหนึ่งเพราะว่าขายมาเหมือนก็รับมาแล้วก็ส่งต่อแต่ว่าของที่เรามีไม่ได้ขาย
อ๋อ
อย่างเรากลัวพวกมิจฉาชีพไหมคะเพราะช่วงนี้ก็เริ่มระบาด
อันนี้เกลื่อนเลย
หืมชื่อคุณเอมเนี่ยเต็มเลยมิจฉาชีพดาบูบูเนี่ยนัดรับกับคุณเอมคุณเอมน่ารักมากเลยอะไรก็ไม่รู้ยังไม่เคยไปนัดรับกับใครเขาเลยมันก็มันเอาชื่อเราไปไปมันก็เลยกลายเป็นเขาเชื่อถือแล้วมีคนทักมาแบบ เออซื้อต่อเอ็มได้ไหมเอ็มก็บอกว่าซื้อได้เอ็มเอ็มยังมีเหลืออยู่เขาก็บอกว่าอุ๊ยตัวจริงมาตอบหรือเปล่าคะหรือมิจฉาชีพอะไรเงี้ยแล้วก็บอกว่าปลอมจ้าก็ให้เขาสบายใจ
แล้ว
ไม่งงไปเลย
ไป งงไปเลย
อันนี้เรามีการแบบดำเนินคดีอะไรไหมพี่เอ็มทำยังไงกับตรงนี้
ตอนนี้ยังไม่ได้ถึงขั้นตำรวจแต่ก็โพสต์เอาไว้ว่าเอ้ยนี่คือมิจฉาชีพนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะให้ระวังตัวกันด้วยเพราะว่าเยอะมากมิจฉาชีพเยอะมากค่ะ
การกับการรับมือกับมิจฉาชีพที่เราไม่ได้เจอด้วยตัวเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราต้องทำยังไงบ้าง
อืม คือตอนนี้เอ็ม เราอะรู้แค่ว่าเราต้องแจ้งความในทุกๆเรื่องแต่ตอนนี้ มันไม่ได้มีอะไรคืบหน้าในความรู้สึกเราอะ
คือมันคนมีคนเอาชื่อเราอะไปโพสต์ขายแต่ยังไม่เจอผู้เสียหายโดยตรงอย่างนี้
ใช่ใช่มันจะ ใช่ยังไม่ได้เจอก็เจอแบบกระปุกกระปิกอยู่แต่เราก็โพสให้ระวังตัวไว้แต่ว่าถ้ามันมากกว่านี้จริงๆเราก็คงต้องไป
มีคนมาฟ้องเราเยอะไหมคะหลายเคสไหมคะ
บอกเราเยอะมากทักมาบอกพี่เอมเอาเขารูปพี่เอมมาใช้อีกแล้วใช้อีกแล้วใช้อีกแล้วอย่างเงี้ย
มีเบาะแสจากอื่นด้วย
ค่ะ ใช่ค่ะ
ขออีกเรื่องหนึ่งค่ะ กับน้องน้ำเพชร
ลูกสาวเรา
อ๋อ
กลับมาโสดแล้ว
เอาไวกันมากนะคะเนี่ย
เออ
เพิ่งรู้เมื่อคืนเออรู้เมื่อคืนเห็นเห็น story เศร้าๆก็ถามเป็นไรอะไรอย่างเงี้ยก็บอกทะเลาะกันแต่ว่า detail อ่ะไม่ได้ลงลึก
อืม
เพราะว่าเขากำลังน่าจะนอยๆกันอยู่หรือใดๆอะไรอย่างเงี้ยเราเราไม่ได้ลงลึกขนาดนั้นนะคะ
อืม อย่างก่อนหน้านี้น้องเคยมีมาปรึกษาเรื่องความรักกับเราบ้าง
ไม่นะจริงๆเอว่าน่าจะเป็น ไม่ไม่ได้อย่างงี้ไม่ได้ตอบแบบอู้อะไรนะเอว่า สองคน คนสองคนเท่านั้นที่จะรู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นเพราะว่าจริงๆถ้าเราทะเลาะกับแฟนเราไปเล่าให้เพื่อนฟังเราก็จะเล่าอย่างหนึ่งอะ
อืม
เรากับอีแฟนก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งเพราะฉะนั้นก็สู้ๆไม่เป็นไร
อืม
ดีกันได้ทะเลาะกันได้แล้วแต่เลย
อืม
ก็คือเราก็ให้กำลังใจใช่ไหม
ให้กำลังใจก็บอกเออสู้ๆมึงอะไรอย่างเงี้ยก็ปกติเอ็มว่าค่ะ
แต่คือเขาสองคนคือมันณณตอนนี้คือเขามีปัญหากันจริงเลิกกันจริงถูกไหม
อันนี้ไม่รู้เลย ไม่รู้เห็นว่า story เป็นแบบนั้นแล้วก็อีกวันเราก็มาเช้าข่าว
อาไทย
ขึ้น
อ่า
ก็เลยยังไม่ได้ทักไปถามว่าเกิดอะไรขึ้น ค่ะ
เพราะหลายคนเขาก็มองว่าเหมือนเป็นการสร้างกระแสหรือเปล่าหรือทำคอนเทนต์หรือเปล่าเพราะว่าตัวน้ำเพชรเองก็จะลงประกวดเร็วๆนี้ด้วยอะไรอย่างเงี้ย
หรอน้ำเพชรประกวดอะไรคะ
ว่าจะลง เอ็ม ยู ที
หรอ
ใช่
หรอไม่รู้เลย ไม่รู้ป่ะไม่ไม่รู้จริงบอกว่ากระแสหรอไม่รู้ว่าเอ็มว่าแล้วแบบไม่ได้พูดแบบปัดป้องแต่รู้สึกว่า ก็ถ้าเลิกก็คงจะเลิกมั้งแต่ถ้าไม่เลิกก็คงจะไม่เลิกเธอสามวันอะอย่าเพิ่งใจเย็น เขาโพสเมื่อไหร่เมื่อคืนใช่ปะ
เออเดี๋ยวเป็น
อ่า
อืมยังไม่ครบยี่สิบสี่ชั่วโมงเลยใจเย็น
แปลว่าเราก็ไม่ได้แบบเฮ้ยยังไงไม่ได้ศึกษาเราเรื่องก่อน
อ่ะอ่ะ ทุกคนใจเย็นยังไม่ต้องรีบยัง
รอสามวันก่อน
อ่ะยังไม่ต้อง repost แชร์โพสอะไรทั้งสิ้นเดี๋ยวมันจะเขิน
เออ
เราก็เลย
อ๋อแปลว่าเรารู้ว่าแบบของเรายังไง
เออ เราเราก็รู้สึกว่า เออก็ให้แค่กำลังใจเอาชัวร์ๆให้มาเคาะประตูแม่ร้องไห้มาเนี่ยเดี๋ยวค่อยอ่ะอ่ะเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังว่าเกิดอะไรอย่างงี้
อ๋อ
อย่างเท่าที่คุยกับน้องน้องแบบ hurt หนักไหมคะ
ไม่ได้คุยขนาดนั้นเลยเอ็มเวลาใครมีปัญหาจะไม่ได้ทักไปแบบ เล่าซิหรืออะไรก็บอกสู้ๆมึงแค่นั้น
อืม อืม อืม
แค่นั้นเลยจริงๆแบบเออสู้ๆขอบคุณแม่แค่นั้นค่ะ
แล้วแล้วก่อนหน้านี้เราได้มีแบบว่าให้คำปรึกษาเรื่องความรักแบบกับน้องไหมคะ
โอ้ยของตัวเองยังทะเลาะกันอยู่เลย ไม่ไม่กล้าให้คำปรึกษา ของตัวเองยังมาหา
เออ สามวันเนาะสามวันนะโอเค
เออสามวันใจเย็น สามวันเจ็ดวันเพิ่มอีกหน่อย
เดี๋ยว
โอเค เออ
ค่ะขอบคุณค่
เอ๊ะ
ขอบคุณค่ะ
ะ
เสิร์ชนิดนึง
เอต้องนี้นะ